สวัสดีครับผมต้องการแม่งวันบล็อกเหมือนเดิมนะครับ นะครับวันบล็อก โอเคเราก็จะรีบเล่นกัน โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นนะครับ วันบล็อกเหมือนเดิมนะผู้ชมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าชอบ แล้วก็บำรุง ไวช็อตด้วยนะครับ โอเคที่ว่าผู้ชมไม่ได้ยินเสียงผมตั้งแต่ผมใส่แมสอยู่นะครับ โอเคขออนุญาตถอดแมสมา โอเค แล้ว เราไปนอนก่อนนะครับ โอ้ ทางไหนประตูแล้ว โอเค รถไม่ปัก monster น่าจะเกิดนะครับ แล้วก่อนไม่มีอะไร โอเค ไก่ออกไก่มาไหม โอเค ออกมา ตอนนี้เราไปรีบนอนกัน กว่าจะ monster ไม่เกิดนะครับผู้ชมเราไปนอนกันเลย ปักตัวที่สองมาเลย โอเค มันต่อไปนะครับผู้ชม โอเค นี่นะครับ ต้องใช้ขวาน โอ้ ไปได้นะครับผู้ชม อันนี้มันเป็นแมวลายเสือ ไปในกรง เอา เสียงหมา โดนไฟช็อต ไม่หมาของเรา ป้ายไม่ใช่หมาของเรา เนี่ย สัตว์ทุกตัวที่ผมเล่นมาครับก็จะเห็นสัตว์ที่ว่าโดนไฟช็อตตลอดเวลา นะ หนักมาก โอเค ไปครับผมมาใหม่ มีเห็นไหม เห็นมีอยู่ผู้ชม โอเค เหล็กเอาไว้ใช้ประโยชน์ เอาไปใช้ในเครื่องอยู่กับเพื่อนด้วย นะ โอเคชุบ โอ้ต่อ อยากเจอเพชรเหมือนเดิมอ่ะ เรามีเพชรอยู่ก้อนหนึ่งนี่ อยู่ในนี้ เจอเพชรแล้วอยากจะกระโดดตึก ดีมากๆเจอเพชร โอ้ โอ้ต้นไฟ ทำไมผู้ชมไม่เห็นที่ผมบุด เพราะว่าตอนที่ creeper ระเบิดนั่นแหละ ตัดไปเลยผู้ชม โอ้โห ต้นไม้อีกแล้ว ก็ต้องตัดนะครับผู้ชม เราก็จะมาฟาร์มแบบนี้ถ้าใครอยากได้ของ อย่ามันอัปเกรดเหมือนเดิม ว้าว ใครมีใครกินมั่ง มี นี่ แต่ฉันก็ทำให้นาทีตรงนี้ก่อน เพราะว่าผลผลิตต้น ไปอะ ต้น ไปอะไร ไม่สมดุล ต้องรอไป โอเค ถ้าเพื่อนมาจะให้เพื่อนช่วยสร้างอันนั้นนะครับ ไอ้ที่ก็เรียกว่า เนี่ยแหละที่เขาเรียกโอ้โห ที่เขาเรียกว่าปาตะเกเรตันนะครับ ผมมีอุปกรณ์มาแล้ว นี่ โอ้ไม่ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน นั่นไง เมื่อกี้ผมเจออะไรเอ่ยข้อที่สอง โอ้โห ถ้าผมเจอเพชรนะผมโดนเลย ว่า นี่แหละ creeper เมื่อกี้แกเกือบสร้างปัญหาให้โคตรสัตว์ของเราเกือบพัง โอ้ Creeper นี่ ทำไมใจร้ายกับเราขนาดนี้เลย เราไม่ชอบนายนะ นายมาเป็น creeper แล้วมาเป็นเพื่ออะไรเนี่ย โอ้โห เขาน่าจะหาให้เราได้ดินระเบิดมา ตอนนี้เรา ไม่ได้เลย โอ้โห แล้วเรามา ปูหญ้ากันแต่ว่าตอนนี้ สำคัญเหมือนกัน เฮ้ยผู้ชม เคยเจออันนี้บ้างไหม สุ่มของดี ว้าว สุ่มของดีเฉย นี่ ธนู14โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ ว้าว มันดีไปไหนผู้ชม ดูดิ ธนูเรามีเยอะมาก นี่ปกติธนูพวกนี้มันต้องใช้ยาหมดเลยนะ หายาก แต่นี้ ว้าว หาบายบาย ของดีขนาดนี้มาได้ตลอดเวลา ใครเคยเจอบ้าง ถ้าเคยเจอก็คอมเมนต์ โอ้โห เสือ มันเหมือนแมวนะ แต่มันเหมือนคล้ายๆเสือ กดต่อไป เราไม้เพื่อ อู้นก นี่ อันนี้ผมไม่มีอะไรก็เลยผมไม่นี้มัน เฮ้ย ไอ้บ้า บ้า ไอ้บ้า โอ้โห ไม่ขึ้นมาเลยผู้ชม โอเค ปลูกดีกว่า นี่ เราก็สามารถปลูกได้นะ เอามาเป็นประโยชน์ ปลูกได้แค่ต้นแบบนี้นะครับ ต้นอื่นมันปลูกไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์สำหรับนะครับ EP นี้ก็เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย EP นี้น่าจะ EP 8นะครับ โอเค บ๊ายบายผู้ชม โอ้โห